ชนะโอนห้าร้อยเฮ้ย บังให้หน่อยบังให้หน่อยบังให้หน่อยอันเน็ต เข้ามาดิ อ่า เฮ้ยแน่ใจติดสโลร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อน ชนะโอนห้าร้อยเฮ้ย มึงพูดแล้วนะชนะโอนห้าร้อยอ่ะ เจอยอนใครจะทนไหว
Welcome to Arena of Valor.
ก็ไม่แน่อะไรเกิดขึ้นได้เนาะ
Get ready. Minions will be deployed
เดี๋ยวก็รู้หมูหรือจ่าหมาหรือแมวเฮียแค่นั้นน่ะกูบอกเลย
five seconds.
กูของจริง
Prepare to engage.
ตัวมันเก่งแต่แค่มันช้าไปหน่อย
Utmost power, everlasting damnation. Hey, tough choice.
ชนะโอนห้าร้อยว่ะเชี่ยวเกินเลยเพื่อชัยชนะของพวกเราเราต้องได้ห้าร้อยบาท หลอกกูปะเนี่ยเฮีย ชัวร์ดูยังทรง
Needles, needles, needles!
ตัวเมนนะสมัยก่อนเนี่ยตัวนี้ตัวเมนพี่เลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม ฟาร์มไวด้วยนะตัวมันอะเฮียจะหาดูหมิ่น
First blood.
สวย first blood เฮียลิงสแหมกูโดน first blood ตายหมด ตรงนั้นกูดูทรงละ
Where do I go next?
กูดูทรงละ
An ally has been defeated.
เฮียเข้าบูเข้าเลสกูปะเนี่ย
An ally has been defeated.
กูยังไม่ได้เล่นเลยสามศูนย์ละ
Nothing starts the day like a shot of viper venom. <laughs> Of course.
กูยังไม่ได้เล่นเลยสามศูนย์แล้วน้อง
An enemy has been defeated.
ตายมึงยังไงก็ตาย
Double kill.
บังอยู่บังอยู่บัง
An ally has been defeated.
อยู่
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
แค่นั้นกูบอกเลย ถ้ากูได้คิวอ่ะจบ
They must see.
ขอร้องน้องอย่าดูหมิ่นแค่นั้นนะ
Closer.
จับ เฮ้ยเพื่อนจับเฮ้ยมึงอะไร อะชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรวะ ฟิกไปแล้วจับแทงเชี่ยสวยแล้วเพื่อนช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเชี่ยกูแรงนะกูแรงนะมึงทำไปเล่นไปเอ้ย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  เอ้ยมึงเลือดเต็มสามคนมึงถอยไปไหนวะเพื่อนไอ้เชี่ยมึงยิงมันดิ ยิงดิ โอ้โหตายห่าหมด ตายห่าหมด ตายห่าหมด เลือดเต็มกู
An ally has been defeated.
กูรับไว้ทุก skill เฮ้ยเพื่อน
An enemy has been defeated.
เชี่ ย น้องไหววะ
Keep an eye on the tower. Pay attention to Dragon Lane.
Needles, needles.
จับดิเออ
You have defeated an enemy.
เพื่อห้าร้อยบาทแค่นั้นนะ แม่งเลือดเต็มสามตัวเพื่อนถอยหมดกูมีฮิวกูยืนรับให้กูคิดว่าเฮ้ยเพื่อนคงช่วยกูแหละ เชี่ยแม่งปล่อยกูตายเหลือเชื่อเลยแม่งดิน้อง เฮ้ย โอ้โห และเองจะเสียใจที่ดูหมิ่นตัวพี่แค่นั้นน่ะพี่กูมีฮิวนะฮิวไม่ได้หรอกพูดไป
You have defeated an enemy. Ultimate.
แค่นั้นน่ะกูบอกเลยเฮ้ยเฮียชิบหายละ เอาไงดีวะ
Your team has destroyed a tower.
เลือกกูเด้งแน่เลยวะ
Your team has destroyed a tower.
มันเสียดายตรงมันเออมันไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะคือมันฮิวตัวเองไม่ได้แล้วอ่ะ ได้แต่มันเบามากอ่ะ
In a moment!
มึงเตรียมตัวเสียห้าร้อยเลยสัตว์กูบอกเลยเฮียตรงนี้ตัวเบนกูด้วยไม่รู้ซะแล้วดิเฮีย
Utmost power, everlasting damnation. Hmm, tough choice.
เฮียลิงวาร์ปใส่เขาด้วยโคตรเฮียเลย เฮ้ยอย่าจับกู โอ้โหเชี่ย ไม่ได้เล่นกูโดนจับ โอ้เฮีย โคตรเลยว่ะเพื่ สวยละ กูอึดนะ บังให้หน่อยบังให้หน่อยบังให้หน่อยอเนต ก็มาดิเฮียกูของจริง กูอึดเฮียหนังเหนียวเคี้ยวเอ้าเฮียตายด้วยอลัมมาดิไอ้สัตว์ เพื่อห้าร้อยบาทเฮียว่าจริงแค่นั้นนะ ดูหมิ่นเหรอเองจะดูหมิ่นเกินไปละน้อง
Onslaught.
ฮ่า เฮ้ยอย่าจับกูจับใครก็ได้ขอละจริงไหวอ่ะ อ่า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 
Ultimate.
ตายตายหมดอ่ะ
Onslaught.
พิษกูมันรุนแรงตายนะตายนะตายหมดอ่ะกูบอกแล้วพิษกูมันรุนแรงเนาะ
Enemy has been defeated. Enemy legendary.
มาแน่
Enemy double kill.
อย่าดูหมิ่นพี่น้องเพราะพี่ของจริงเฮียแค่นั้นน่ะ
Down.
แรงนะมึงทำเป็นเล่นไปนะมาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิ
An enemy has been defeated.
มันเอาเพื่อนกูไปกูไปละ
An ally has been defeated.
ฆ่าเพื่อนกูได้อย่าฆ่ากูแค่นั้นนะ ห้าร้อยบาทกูว่าบิดบิดอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันไม่ได้จริงหรอกมันก็พูดไปกันแหละ
But they must see! I only want the best!
Attack Slayer.
You should feel it! In a moment!
เคยบวกจริงเหรอ บวกจริงมั้ยน่ะ เอาจริงเล่าเล่นน่ะ เหี้ยน่าจริง
Bloodbath.
มันนี่ย้อนย้อนมึงยืนแช่ skill กูอยู่นะย้อนเอาเอาเดี๋ยวก็ตายไม่รู้ตัวหรอก โอ้ยเชี่ยแรงงอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Where do I go next?
Your team has destroyed a tower.
ยิงยิงหมดแล้วสวย อ่ะกูได้คิวด้วยยอน
Shut down.
Nothing starts the day like a shot of viper venom.
อุ้ยเฮียใครโดนจับอ่ะ
You have defeated an enemy.
แล้วช่องแคบนี้กูชอบ
An ally has been defeated.
มาดิ
Soldiers never.
มาดิหนึ่งหนึ่งปะล่ะ
Enemy double kill. Shut down. Ultimate.
You should feel it in a moment.
Onslaught.
ไอ้เหี้ยยอนสู้บากาก้าไม่ได้สัส
Ace.
ยอนมันรวยป่ะไอ้ที่ยอนมันก็รวยนี่โอ้ยคิดดูยอนออกของดิเชี่ยมึงแรงอะไรอ่ะเพื่อนมึงออกของได้แบบโอ้โหแล้วกูตีป้อมทีละสองร้อย
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมึงแน่ใจมึงติดสโลร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนเอามาดิก็ทำมาทีละคนก็ให้หมดอ่ะให้หมดทางบ้านมาดิ
Bloodbath.
เหี้ยมาดิ มาดิ
Your tower has been destroyed.
จะถึงตัวกูก็เจ็บอ่ะแค่นั้นนะ ดูดิดูมันเดินเนี่ยมาดูมันเดินนี่พิการอ่ะไปถึงตัวกูก็พิการอ่ะ แค่นั้นดีกว่าน้องอย่าหาพี่สอน
Your team has destroyed a tower.
ดูยอนมันวิ่งมาเหยียบบ่อนะถ้าใครไม่ได้สังเกตอ่ะถ้าโดนบ่อเจ็บ เฮ้ยช่วยหน่อย เพื่อนโอ้โหอันเน็ตมึงไม่เห็นเนอะเพื่อนเออเอาให้หมดให้หมดกูขอแค่นั้น
An enemy has been defeated.
พอ สวยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been defeated.
เฮ้ย ใจเย็น อันเน็ตมึงไม่เดินขึ้นบนไปเอาคีบบนน่ะกลางมันไม่มีคีบเพื่อนเฮ้ยเซ็งว่ะ
Power? Everlasting damnation? Hey, tough choice.
ขึ้นไม่ได้หรอก อย่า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 ตีกู
An enemy has been defeated.
อ่า กูไม่ตายเฮียกูแข็งแกร่งกูโนหนึ่งเจมโคจำไว้น้อง ไม่มีครับผมจังระดับเจมโคใส่สุดอยู่แล้ว
Your tower has been destroyed.
An enemy has been defeated.
ตายหมดนะไอ้เหี้ยพิษกูรุนแรงนะไข้หวัดนกอะ แม่งโดนไข้หวัดนกแตกหมดกูบอกแค่นั้นดีกว่า
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมึงพากูไปไหนเนี่ย ไม่ไอเน็ตมึงจะพากูไปไหนเนี่ย
Utmost power, everlasting damnation. Hey, what choice?
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อ่า ห้าร้อยสัตว์มึงโอนมาเลยเฮีย แค่นั้นดีกว่า ห้าร้อยกว่า ห้าร้อยกว่า แค่นั้นน่ะ ห้าร้อยกว่า
Three.
สัตว์โอนมาน้อง จะชนะยังไงกูตีป้อมมันแตกแล้วเนี่ยห้าร้อยกว่า ห้าร้อยกว่า เฮ้ยห้าร้อยกว่าน้องอย่างเงียบดิเฮ้ยคนเราอะเฮียคนจริงหน่อยวะ กูบอกแล้วมากังกากูเอ้ยเจอเอกเหรอเพิ่งเห็นเพิ่งอ่านแชท <laughs> เอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเข้าไปแซวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเข้าไปแซว เจอเอกเหรอไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ <laughs> ไอ้ไอ้สัตว์เอ้ยบิดเหรอมึงบิดกูเหรอน้องฮะ เฮ้ยเอ้ย ไม่ใจจริงดิว่า